ค่ะก็ต้อง ค่ะก็ต้องขอสวัสดีนะคะไปยังท่านผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมในช่องทางปราจีนบุรี 2 Channel นะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสองพบเพื่อนครูนะคะพบผู้บริหารข่าวสารจากสพปปราจีนบุรีเขตสองส่งตรงถึงเพื่อนครูนะคะเราจะกลับมาพบกันในช่องทางนี้ทุกวันอังคารนะคะเวลา สิบห้านาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนะคะโดยประมาณนะคะรอบรั้วสพปนะคะในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราก็จะได้เห็นข่าวสารการศึกษานะคะที่กับกิจกรรม ท่านผอ.เขตพบท่านประธานเขตคุณภาพการศึกษาและก็ท่านผู้บริหารสถานศึกษานะคะตลอดจนกิจกรรมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสองพบเพื่อนครูนะคะเป็น เรื่องราวดีๆของสพป.ปราจีนบุรีเขตสองของเรานะคะกลับมาวันนี้ค่ะเราก็จะมีกิจกรรมที่ดีๆที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆส่งลงไปยังโรงเรียนนะคะในช่วงแรกนี้ก็จะเป็นช่วงท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพบเพื่อนครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะได้พบกับท่านรองจินดาวงศ์อมาตย์นะคะและช่วงนี้ก็พร้อมแล้วนะคะที่เราจะได้พบกับท่านรองของเรานะคะค่ะช่วงนี้ค่ะเรียนเชิญทุกท่านได้พบกับท่านรองจินดาวงศ์อมาตย์ค่ะ
ครับก็ ขอสวัสดีนะครับพี่น้องเพื่อนครู และบุคลากรทางการศึกษานะครับตลอดจน นะผู้ที่กำลังรับชม ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ปราจีนบุรีสอง Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ นะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปราจีนบุรีเขตสองนะครับพบกับเพื่อนครูนะครับซึ่ง นะวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะครับ ก็จะมีเรื่องนะที่จะมานะพูดคุยนะครับมาเล่าแล้วก็มาชี้แจงให้กับทุกท่านได้ นะรับทราบนะครับสามสี่เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับก็ นะก็ขอแจ้งไปยังนะเขตคุณภาพต่างๆนะครับว่าในห่วงสัปดาห์นี้นะเราก็ นะจะมีการประกวดกิจกรรมนะครับงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับของพวกเราซึ่ง นะตามกำหนดการนะครับก็ นะจะเป็นห่วงนะครับวันที่ นะสิบ เจ็ดถึงสิบเก้านะครับ คือเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ นะเข้าใจว่านะทุกเขตนะครับก็คงจะได้เตรียมตัวกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ สำหรับกิจกรรมต่างๆนะครับก็ นะแจ้งผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ นะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีอยู่ นะเกือบยี่สิบนะกิจกรรมนะครับแล้วก็หลายรายการทีเดียวนะครับ ซึ่ง นะกิจกรรมเหล่านี้นะครับเราก็จะมีการแข่งขันนะครับระดับ เขตพื้นที่เรานะครับในเดือนหน้านะครับเดือนนะธันวาคมนะครับก็ นะถ้านะ อาจจะมีนะครับ นะท่านรองหรือท่านนะผอ.เขตนะครับได้นะลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนพวกเรานะครับในห้องนะการแข่งขันกิจกรรมของเขตคุณภาพนะครับ ครับเรื่องที่สองนะครับที่อยากสื่อสารไปยังพี่น้องเพื่อนครูเรานะครับก็คือเรื่องงานนะครับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แล้วก็การประกันการอ่านการเขียนซึ่ง นะในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทั้งสัปดาห์นะครับทางนะสำนักงานเขตพื้นที่ก็ได้ ลงนะครับเยี่ยมเยียนทำความเข้าใจมอบ นโยบายต่างๆนะครับให้กับทุกเขตคุณภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ นะโดยเฉพาะปีนี้นะครับก็ นะท่านนะผอ.เขตของเรานะครับก็ได้นะเน้นย้ำว่า จะเป็นปีแห่งการประกันคุณภาพการอ่านการเขียนนะครับแล้วก็งาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับซึ่ง นะปีนี้นะครับเราก็ได้นำนะโปรแกรมนะ Care for All นะครับมาช่วยนะครับในเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ก็ฝากนะพี่น้องเพื่อนครูนะครับท่าน นะผู้บริหารนะครับทุกท่านได้ ช่วยกำชับนะครับในเรื่องการใช้โปรแกรมแล้วก็การออกเยี่ยมบ้านนะครับเพื่อที่ทางสำนักงานเขตจะได้ นะข้อมูลเชิงประจักษ์ที่เป็นจริงนะครับนะเกี่ยวกับสภาพความเป็นอยู่ความพร้อมนะครับของ นะนักเรียนของพวกเรานะครับ ก็เชื่อว่านะพี่น้องเพื่อนครูของเรานะครับก็คงจะได้ให้ความร่วมมือ นะครับเป็นอย่างดีนะครับในเรื่อง งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ครับเรื่องต่อมานะครับที่อยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องเพื่อนครูนะครับแล้วก็นะท่านผู้บริหารก็คือเรื่อง นะความปลอดภัยในสถานศึกษานะครับก็ฝากกำชับนะครับเป็นเป็นนโยบาย นะที่สำคัญของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยด้าน อาคารสถานที่นะครับด้าน การจราจรนะครับด้าน ระบบไฟฟ้านะครับตลอดจนนะครับนะความปลอดภัยต่างๆอยู่ในสถานศึกษาของเรานะครับก็ ฝากช่วยกำชับเป็นพิเศษด้วยนะครับในห่วงนี้นะก็มี หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่นะอาจจะนะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยนะครับของลูกเรียนของเราเนาะ ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะครับอยากจะสื่อสารแล้วก็กำชับ ไปถึงพี่น้องเพื่อนครูทุกท่านนะครับก็ ถึงนะครับแนวทางการลงโทษนักเรียนนะครับก็ฝากพวกเราฝากพี่น้องเพื่อนครูทุกท่านนะครับว่า แนวทางการลงโทษนักเรียนนะครับก็ขอให้ นะปฏิบัติตามระเบียบนะครับการลงโทษนักเรียน นักศึกษานะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยเคร่งครัดนะครับว่าการลงโทษมีแนวทาง นะครับยังไงบ้างนะครับก็ นะไม่อยากให้นะพี่น้องเพื่อนครูเรานะครับได้ ลงโทษนะครับนอกเหนือจาก นะที่นะทางระเบียบได้กำหนดไว้เนาะก็ฝากกำชับเป็นพิเศษด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่อง นะวันที่ยี่สิบห้านะครับเดือนพฤศจิกายนก็นะถือว่าเป็นวันสำคัญ ทางลูกเสือของพวกเราอีกวันหนึ่งนะครับ นะก็คือวันสมเด็จพระมหาธี ราชเจ้านะครับซึ่งนะเป็นการรำลึกถึง นะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานะครับเป็นการวางพวงมาลาซึ่งทาง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานนะครับทั้งสาธารณการจังหวัดทั้งสำนักงานเขตนะครับตลอดจน เขตคุณภาพหรือกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษานะครับได้ช่วยกันจัด ให้มีการวางพวงมาลานะครับแล้วก็ นะมีนะครับรูปแบบการรายงานทางออนไลน์ด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ นะอีกห่วงหนึ่งนะครับก็จะมี น้องนะครับนักจิตวิทยนักจิตวิทยาโรงเรียนนะครับประจำ นะเขตพื้นที่นะครับก็จะได้มาพบปะพูดคุยกับพวกเรา อีกนิดนึงนะครับในเรื่อง นะของกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะครับ สำหรับผมเองนะครับวันนี้ก็คงมีเรื่องที่จะมา พบปะพูดคุยนะครับแล้วก็ชี้แจงให้กับพี่น้องเพื่อนครูเรา ได้รับทราบเพียงเท่านี้นะครับต่อไปก็ น่าจะได้พบกับน้องเปรมบิกาสังคลิตนะครับนักจิตวิทยาประจำเขตพื้นที่การศึกษาครับ
ค่ะก็ ค่ะก็จบลงไปนะคะในช่วงของท่านรองผอเขตพบกับเพื่อนครูนะคะวันนี้เนื้อหาสาระนะคะสำคัญและเป็นประโยชน์กับโรงเรียนเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านรองจินดาวงศ์อมาตย์ท่านได้ สื่อสารผ่านไปยังทุกโรงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ระบบ ดูแลนักเรียนนักเรียนนะคะช่วยเหลือนักเรียน Care for All นะคะแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมนะคะที่สำคัญนะคะเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษานะคะซึ่งท่านได้กำชับนะคะว่าทุกโรงเรียนนะคะจะต้องดูแลนักเรียนนะคะให้ได้รับความปลอดภัยนะคะนั่นก็คือความห่วงใยของสำนักงานเขตที่ส่งตรงลงไปยังทุกโรงเรียนนะคะก็จะมาถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะในเรื่องของการสังเกตด้านสุขภาพจิตของนักเรียนนะคะในสังกัดของเรานะคะซึ่งวันนี้ในช่วงถัดไปนี้ทุกท่านก็จะได้พบกับนักจิตวิทยาประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเรานะคะซึ่งก็จะได้มาบอกเรื่องราวนะคะที่ทุกโรงเรียนจะได้นำไป ดูแลเด็กนักเรียนของเราเพื่อให้เด็กเราได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะก็เชิญทุกท่านได้พบกับนางสาวเปมิกาสังคาริศค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเปมิกาสังคลิตนะคะ เป็นนักจิตวิทยาโรงเรียนประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสองใน อ๋อในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดในเรื่องของพัฒนาการเด็กแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพจิตเด็กนะคะ ในเด็กที่เราจะเจอกันในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสองจะขออนุญาตแบ่งเป็นสองอย่างนะคะ นั่นก็คือในวัยเด็กเล็กแล้วก็ในวัยเรียนนะคะ ในช่วงวัยเด็กเล็กก็จะเป็นในช่วงของเด็กอนุบาลจนจนถึงชั้นอนุบาลสามนะคะ ตั้งแต่วัยแรกเข้าเลย ในช่วงนี้นะคะ พัฒนาการของเด็กหรือในเรื่องของพฤติกรรมสุขภาพจิตที่จะมีปัญหาส่วนใหญ่นะตอนนี้จะมีอยู่ประมาณสามเรื่องหลักๆค่ะ เรื่องที่หนึ่งนั่นก็จะเป็นในเรื่องของเด็กไม่พูด เด็กที่สองเรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นในเรื่องของสมาธิสั้นค่ะ และเรื่องที่สามนะคะก็จะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมอารมณ์รุนแรงค่ะ เรามาดูกันในเรื่องแรกก่อนนะคะ ในเรื่องของเด็กไม่พูด ณ ปัจจุบันค่ะในวัยอนุบาลเราพบว่าเด็กมีภาวะการพูดหรือภาวะทางภาษาค่อนข้างล่าช้าค่ะ หนึ่งในสาเหตุของเด็กที่ทำให้พูดล่าช้านะคะ มาจากในเรื่องของการดูจอหรือทีวีนะคะ ในเด็กเนี่ยควรจะพูดได้ตั้งแต่ขวบครึ่ง ถ้ามีเด็กนักเรียนเข้ามาในโรงเรียนในสังกัดของสำนักงานเขตเรา และสามขวบแล้วสี่ขวบแล้วยังไม่พูด อันนี้แนะนำให้ลองพบกับแพทย์เพื่อวินิจฉัยในเรื่องของพฤติกรรมด้านไม่พูด อันดับที่สองค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องของเด็กสมาธิสั้น เด็กสมาธิสั้นเขาจะมีเกณฑ์วินิจฉัยติดต่อกันเป็นเวลาสองอาทิตย์ ซึ่งจะมีในเรื่องของหนึ่งหุนหันพลันแล่น สอง ซนอยู่ไม่นิ่ง สาม มีในเรื่องของอาการไม่กลัวความไม่ปลอดภัย คือยังไงใช่ไหมคะ ก็คือจะอยากปีนอยากป่ายตลอดเวลาเลยค่ะ คุณครูห้ามยังไงเขาก็ไม่ฟัง ทำร้ายเพื่อนแรงๆ เด็กบางคนนะคะ ถึงกับดึงคอเสื้อเพื่อน ทั้งๆที่เพิ่งอนุบาลสอง อนุบาลสาม อันนี้ก็จะเป็นในด้านของสุขภาพจิตในเรื่องของพฤติกรรม อีกอันนึงนะคะ อันสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของภาวะอารมณ์รุนแรงค่ะ อันนี้ก็จะมาจากด้านของการดูจอเหมือนกัน ส่วนใหญ่ในเด็กวัยอนุบาลนะคะ ทางจิตเวชเด็กวัยรุ่นนะคะ เขาได้มีการบอกไว้ว่าเด็กควรจะดูจอไม่เกินหนึ่งชั่วโมงต่อวัน และสิ่งที่เด็กดูได้จะเป็นเพียงหนึ่งเพลง สอง ในเรื่องของเกมที่เกี่ยวกับเกมพัฒนาการทั่วๆไป เช่นเกมต่อคำ เกมต่อบล็อก แต่ปัจจุบันเด็กอนุบาลสอง อนุบาลสาม ก็จะเล่นเกมรุนแรงที่มีในลักษณะของเลือด หรือการต่อสู้ที่รุนแรงแล้ว ทำให้เด็กติดพฤติกรรมนี้มาอยู่ที่โรงเรียน อันนี้เป็นวัยวัยเด็กเล็กนะคะ อันต่อไปนะคะ ในวัยเรียน ในวัยเรียนเนี่ยเราจะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะ มีปัญหาค่อนข้างหลากหลาย แต่ณปัจจุบัน อ่าพฤติกรรมที่เราเจอในเด็กวัยรุ่นหรือวัยเรียนนะคะ มาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนั่นก็คือโรคซึมเศร้า เราจะสังเกตเด็กเป็นโรคซึมเศร้า หรือเข้าข่ายโรคซึมเศร้าอย่างไรวันนี้นักจิตวิทยามีคำตอบค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ในวัยเรียนหรือวัยที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่กำลังต้องปรับตัว และก็ต้องเผชิญกับอะไรหลาย ๆ อย่าง ดังนั้นเนี่ยเด็กบางคนที่ไม่มีความสามารถในการปรับตัวในด้านของร่างกายจิตใจหรือว่าเพื่อน เขาจะมีพฤติกรรมในด้านของการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นน้อยลง หรือมิตรสัมพันธ์ทางสังคมน้อยลงนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าซึมเศร้าเกิดได้อย่างไร และเราจะสังเกตอย่างไร ภาวะซึมเศร้านะคะ เป็นภาวะที่เกิดจากกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางความคิด อารมณ์ พฤติกรรมที่ผิดแปลกไปจากเดิมนะคะ ภาวะนี้นะเกิดได้ทุกเพศ ทุกวัย ถึงเราจะเป็นคุณครูเราก็สามารถสังเกตได้สังเกตไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ จะมีแนวโน้มซึมเศร้าในช่วงของเด็กที่อายุ สิบ ขวบขึ้นไป ตอนนี้เป็นเกณฑ์วินิจฉัยที่มีมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะ วัยรุ่นกลุ่มเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า หรือผู้ปกครองที่สุ่มที่สุ่มเสี่ยงในภาวะซึมเศร้ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ คือในครอบครัวมีประวัติในด้านของจิตเวชซึมเศร้า โรควิตกกังวล ไบโพล่า หรือสมาธิสั้น อันดับที่สองค่ะ มีโรคเรื้อรังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคทางกาย เช่น โรคมะเร็ง โรคตับ โรคไต โรคที่ทำให้มีร่างกายผิดรูปหรือผิดเพี้ยนไปต่อภาพลักษณ์ วัยอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีปัญหาด้านจิตสังคมค่ะ เช่น การสูญเสีย อกหัก ใช้สารเสพติด ตั้งครรภ์ ปัญหาการเรียน โดนรังแก แล้วก็การใช้ความรุนแรงในครอบครัว หรือการใช้ความรุนแรงในโรงเรียนที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ นั่นก็คือการบูลลี่นั่นเองค่ะ ภาวะที่สี่นะคะ กลุ่มที่ครอบครัวไม่มีความอบอุ่น มีความขัดแย้ง รวมถึงการเลี้ยงดูที่ขาดทักษะการสอนในเรื่องของการจัดการอารมณ์ตัวเองค่ะ แนวทางการดูแลในเด็กที่มีภาวะซึมเศร้าจะมีทั้งหมด สี่ แนวทางค่ะ แนวทางที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือการคัดกรองซึมเศร้า ณ ปัจจุบันค่ะ แบบทดสอบในด้านของการคัดกรองซึมเศร้า มีได้ทั่วไป สามารถ search ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของกรมสุขภาพจิตเอง กรมสาธารณสุข หรือในหน้าเพจสพปปราจีนบุรีเขตสอง ในคู่มือนักจิตวิทยาโรงเรียนก็มีบอกไว้นะคะ อันที่สองก็คือการตรวจสุขภาพ วินิจฉัย ตรวจร่างกาย และก็ตรวจสภาพจิตใจ อันนี้จะต้องให้คุณหมอหรือนักจิตวิทยาเป็นคนตรวจให้ ข้อที่สามค่ะ การรักษานะคะ ในด้านของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเชิงบวกค่ะ หรือการปรับความคิดซึ่งจะทำให้ภาวะซึมเศร้าลดลงได้ภายในสี่สัปดาห์ ข้อสุดท้ายค่ะ คือการส่งเสริมการป้องกันปัญหาทางครอบครัวโรงเรียนนะคะ การช่วยเหลือเบื้องต้นในกรณีที่เราพบเห็นเด็กที่มี ความผิดปกติในด้านของพฤติกรรม อารมณ์ หรือเกณฑ์ที่เข้าเข้าข่ายคำว่าซึมเศร้าคืออะไร ในการช่วยเหลืออันแรกนะคะ นั่นก็คือการสังเกตพฤติกรรมค่ะ การสอบถามสารทุกข์สุขดิบ หรือการรับฟังค่ะ เชื่อไหมคะว่าแค่คุณครูรับฟังเขา มันก็ช่วยให้เขาผ่อนคลายได้อย่างดียิ่งขึ้น อันที่สองนะคะ ใช้เหตุผลให้เหมาะสมกับวัยค่ะ ไม่ใช้อารมณ์ มีท่าทีที่เป็นมิตรอบอุ่น เปิดโอกาสและไม่กดดันหากเขาไม่อยากเล่า อันที่สามค่ะ ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองให้ช่วยสังเกตพฤติกรรม หรือคนรอบข้างที่เป็นผู้ปกที่เป็นผู้ปกครองของเด็กนะคะ เนื่องจากในวัยนี้ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่โรงเรียนอยู่กับเพื่อน หรือมักจะจับกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ฉะนั้นเด็กจะไว้ใจเพื่อน เราจะต้องหมั่นสังเกตพฤติกรรมเด็กอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะที่เป็นข้อหลักๆเลยก็คือ ส่งเสริมให้เด็กทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ ก็คือการออกกำลังกาย เชื่อไหมคะว่าการออกกำลังกายคือการหลั่งฮอร์โมนที่ดีที่สุด เวลาเราออกกำลังกายนะคะ จะมีฮอร์โมนแห่งความสุขหลั่งออกมา นำไปชดใช้ในเรื่องของฮอร์โมนที่ไปกดทับในเรื่องของซึมเศร้าได้ หากอาการไม่ดีขึ้นนะคะ ควรนำไปพบจิตแพทย์เพื่อประเมินอาการความรุนแรง การปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ อาจนำไปสู่สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดนั่นก็คือซุยไซด์หรือว่าฆ่าตัวตาย ฉะนั้นในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสองของเรา ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพจิตของนักเรียนเป็นหลัก หากมีหากมีเรื่องใดที่สามารถนำมาปรึกษาหรือว่าไขข้องใจตรงไหนสามารถทักหานักจิตวิทยาได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่หน้าเพจสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้กลุ่มส่งเสริมการศึกษาขอจบการพูดคุยในวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะจากกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะคะจากนักนักจิตวิทยาของสำนักงานเขตนะคะผู้ที่มีเรื่องราวดีๆนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญนะเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตของนักเรียนนะคะซึ่งน้องเปมิกานะคะก็ได้บอกเล่านะคะว่าก็เป็นอีกหนึ่งภาระหน้าที่ของคุณครูคุณครูต้องทำในทุกๆเรื่องนะคะเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตนะคะก็จะสอดรับสอดคล้องกับการนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะเข้ามาในการดูแลนักเรียนของเราเพื่อให้นักเรียนของเราได้รับการช่วยเหลือนะคะดังเช่นที่ท่านผอ.เขตท่านได้ประกาศไปแล้วนะคะว่าเราจะช่วยเหลือนักเรียนจนกว่าจะไม่มีนักเรียนให้ช่วยเหลือนะคะในเขตพื้นที่ของเรานะคะท่านบอกไว้ว่าหากเกินกำลังความสามารถนะคะจากที่คุณครูได้วิเคราะห์ได้ดูแลเด็กนักเรียนแล้วสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ยังเป็นหน่วยงานที่คอยให้ให้การดูแลนะคะที่จะช่วยเหลือ ดูแลนักเรียนร่วมกับโรงเรียนนะคะทุกเคสนะคะทุกเรื่องราวนะคะขอให้ทุกโรงเรียนนะคะได้ได้ดูแลนักเรียนแล้วก็ในเรื่องของการใช้ระบบ Care for All นะคะในช่วงที่ท่านได้ออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียนแล้วก็ขอให้ท่านกรอกนะคะข้อมูลในระบบที่เป็นจริงนะคะตามสภาพจริงแล้วก็สู่การคัดกรองนักเรียนนะคะข้อมูลต่างๆเหล่านั้นจะสู่จะส่งตรงมายังสำนักงานเขตนะคะซึ่งผู้รับผิดชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มส่งเสริมหรือท่านผอ.เขตเองนะคะท่านก็จะได้เข้าไปดูแลนะคะเข้าไปดูข้อมูลนะคะเพื่อนำมาสู่ในเรื่องของการวางแผนช่วยเหลือเด็กนักเรียนของเรานะคะอย่างให้ทันท่วงทีนะคะเด็กนักเรียนของเราจะต้องได้รับการช่วยเหลือนะคะนั่นก็คือสาระดีๆนะคะจากสำนักงานเขตนะคะส่งตรงถึงคุณครูถึงผู้บริหารโรงเรียนนะคะผ่านช่องทางปราจีนบุรีสอง Channel ของเราในวันอังคารนี้นะคะสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆที่มีข่าวสารสาระดีๆนะคะที่ส่งลงไปถึงยังกับโรงเรียนนะคะเพราะนั้นก็อยากฝากประชาสัมพันธ์ นะคะไปยังโรงเรียนไม่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของจากสำนักงานเขตนะคะหากโรงเรียนใดมีข่าวสารนะคะเรื่องราวดีๆที่อยากจะส่งผ่านนะคะไปยังพี่น้องเพื่อนครูในสังกัดของเราท่านก็สามารถที่จะประสานเข้ามานะคะขออ่าส่งข่าวของโรงเรียนนะคะผ่านช่องทางปราจีนบุรีสอง Channel ของเรานะคะทุกวันอังคารเราก็จะมีช่วงเวลาสามสิบนาทีที่จะให้โรงเรียนได้เข้ามาชมนะคะก็ฝากไปยังทุกโรงเรียนนะคะได้ประชาสัมพันธ์ให้คุณครูของเราได้เข้ามาชมในช่วงเวลานี้ ขออภัยนะคะหากท่านเปิดไว้นักเรียนของเราก็จะได้เห็นนะคะเรื่องราวข่าวสารนะคะวันนี้เรื่องราวดีๆรอบรั้วโรงเรียนเราก็ ก็มีเยอะเลยนะคะ ค่ะก็มาถึงช่วงท้ายนะคะของรายการของเราในวันนี้นะคะก็ฝากด้วยนะคะว่า ในขณะนี้กลุ่มนิเทศติดตามนะคะก็กำลังพัฒนาระบบนิเทศออนไลน์นะคะวันนี้เรามีการอบรมประชุมโดยวิทยากรที่เชิญมาจากสพมสุรินทร์ก็ต้องบอกว่าเป็นระบบที่สนุกนะคะที่จะนำไปใช้เกิดประโยชน์กับการจัดการศึกษาของโรงเรียนเลยทีเดียวฝากทุกโรงเรียนได้ คอยติดตามนะคะว่าระบบนี้จะไปช่วยเหลือสนับสนุนให้กับคุณครูที่จะพัฒนาการเรียนการสอนนะคะจนขอเลื่อนขอมีขอวิทยาฐานะให้สูงขึ้นนะคะอันนี้ต้องบอกประชาสัมพันธ์ไปไปเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะทิ้งท้ายไว้ให้กับทุกโรงเรียนก็คือในส่วนของเรื่องของการ ทำข่าว นะคะท่านผอ.เขตท่านอยากให้ทุกโรงเรียนนะคะช่วยกันนะคะทำข่าวเรื่องราวดีๆของนักเรียนของโรงเรียนนะคะข่าวสารของโรงเรียนที่เป็นกิจกรรมเชิงบวกนะคะกิจกรรมดีๆอยากให้ทุกโรงเรียนได้ช่วยกันเขียนข่าวนะคะสน.เองก็อยากจะฝากว่าข่าวของโรงเรียนไม่ใช่เฉพาะคุณครูเป็นคนเขียนหรือท่านผอ.เป็นคนเขียนอยากให้เราใช้กิจกรรมการเรียนการสอนนะคะลองให้นักเรียนเราเป็นคนเขียนข่าว นะคะข่าวดีๆที่นักเรียนได้พบได้เห็นที่อยากจะมาบอกเล่าเรื่องราวในโรงเรียนหรือในชุมชนที่นักเรียนพบเห็นผ่านเรื่องราวของการเขียนนะคะผ่านเรื่องราวของการอ่านแล้วส่งส่งขึ้นมานะคะตรงนี้ก็จะมาสนับสนุนนโยบายการเรียนดีนะคะอ่านออกเขียนได้นโยบายของท่านผอเขตนะคะการเรียนดีของสำนักงานเขตของเรานะคะส่วนมีความสุขนั้นก็อย่าลืมนะคะระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นระบบที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับช่วงของเวลาปราจีนบุรีสอง Channel ของเราในสัปดาห์นี้ก็คงจะมาถึงช่วงท้ายนะคะช่วงท้ายของสามสิบนาทีที่มีคุณค่านะคะในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กับทุกโรงเรียนนะคะเราก็อยากจะให้ให้ทุกโรงเรียนนะคะได้ ชมนะคะได้ชมในสามสิบนาทีนี้ เราก็คงจะได้กลับมาพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้านะคะอีกสามสิบนาทีนะคะทุกวันอังคารนะคะเราจะพบกันที่ช่องทางนี้ค่ะปราจีนบุรีสอง Channel สามสิบนาทีสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็คงจะหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะทุกๆท่านทุกๆโรงเรียนค่ะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เลิกลง